โอะมึโชเปอ สวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศหน้าตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ มีจุดบริการซาเล้งรับส่งฟรีนะคะ หรือถ้าขับรถมาก็จะจอดในวัดป่าท่ามะขามตรงข้ามตลาด จอดแปะข้างทางหรือท้ายตลาดก็มีที่จอดค่ะ
โอ๊ะป่อย
โอ๊ะป่อยเป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะ แปลว่าพักผ่อน ตลาดเช้าริมลำน้ำภาชีที่ร่มรื่นเย็นเย็นขนาบข้างด้วยสายน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลจากทิศใต้สู่ทิศเหนือที่นี่
โอ๊ะป่อย
ร้านแรกที่เราเจอก็คือร้านนี้ค่ะ โรงน้ำชา แต่เราสั่งน้ำเต้าหู้นะ
สิบสามลิตรเองเหรอวันหนึ่ง
ค่ะเอาวางกองก่อนไม่ถึงขนาดนี้หรอกเจ็ดแปดลิตรแค่นั้นแหละ
อ่า คุณลุงต้องทำมาเพิ่มแล้วเป็นห้าสิบลิตรแล้ววันหนึ่งอ่ะ
โอ้โหห้าสิบลิตรไม่หมดเลย
คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อลุงกลึงนามสกุลชอบกบกะเลียงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs> ร้านอะไรคะร้านอะไรคะ
ล้างเบญจชาจาชาไทย
อ๋อโอเคนี่น้ำทูคุณลุงทำเองเปล่า
ท่านเองครับ
แคนดี้เห็นสิ่งนี้แขวนเต็มตลาดเลยสวยมาก ต้องถามเจ้าถิ่นซะหน่อย
หางด้งอันนี้หมายความว่าเลี้ยงมาจากอย่างใหญ่นั่นแหละ
อยากใย
ลังลังแมงมุมนั่นแหละ
อ๋อเรียนแบบจากใยแมงมุม
ใช่แมงมุมนี่ก่อนนู้นพลังที่เขาลากสัตว์ใหญ่ๆนี่นะอย่างแรกลาลากช้างลากแร่นี่ไปเจอลังแมงมุมนี่เขาไม่ทางลายหรอกเขาหลีกไปถ้าทางลายนี่หมายถึงว่าเราไปก็ไปฟรีไม่ได้อะไรถ้าเราทางลายลังแมงมุมนะหรือไม่ก็เรา จะเป็นไข้หรืออะไรเป็นอย่างนั้น
คุณลุงคุยเก่งน่ารักมาก มาอวยพรเราด้วย
ครับ ครับขอให้คุณหนูอายุมากขวัญยืนนะขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญอย่างนั้นสุขภาพแข็งแรงและธุรกิจก็ขอให้เจริญเจริญ
มาถึงโรงน้ำชาไม่กินน้ำชาไม่ได้
ชาที่มีดีปลาช่องใบมองใบเตยอัมชันชาไทยห้าอย่างครับ
ที่คุณลุงยกมาเรียกลาพาทึ่ยลาพาแปลว่าน้ำทึ่ยก็แปลว่าชาค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่เด็กๆติดใจมาก ธนาคารที่ปะแก้มาหอมหอมสำหรับวันนี้ แลด้อหนอ ไปแล้วนะ
เราของที่มันปี